อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาดูนะครับเครื่อง <coughs> ยันมาเจ้าโลกนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นกี่แรงนะร้อยสิบห้าร้อยห้าหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็พอดีเจ้าของเขาอ่าไปอัพมาใหม่นะครับแล้วก็นี้มันมันเป็นยังไงนะพี่อาการ
อ่ามันหมุนแล้วมันหนักตอนร้อน
หมุน หมุนหนักตอนร้อน คือกรณีกรณีแบบนี้นะครับ
เวลาร้อนแล้วหนัก
มันจะมีในสองสองอาการนะครับหนึ่งชาร์จละลายนะครับ แล้วก็สองลูกเบรกนะครับ ที่ว่าจะหนักตอนร้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาดูทุกสูบนะครับ แต่ตอนนี้แกะชาร์ปดูแล้วชาร์ปไม่เป็นนะครับ <coughs> พี่อยู่ที่ไหนนะ
อยู่บนพด
บรรพตอ่า โอเค <laughs> เมื่อวานเห็นโทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อวานก็มีคนเอามาให้ในยันมาแล้วก็ถามเอ๊ะใช่พี่คนที่โทรไปเช้าเปล่าบอกไม่ใช่
ใช่ เนี่ยนี้เดิมของผมมันอัพมาแล้วเอาเดี๋ยว
<laughs> อืมได้ อันนี้อัพไปร้อยห้าสิบแล้ว โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ จับทอยนะ เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งนะครับ พี่จะเป็นมือโค้งหน้าด้วยใช่ไหม
ครับผม
อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้มันเป็นมือหมุนกลางนะครับ
นั่นแหละก็เอาเอามันไปแล้ว เผื่อเผื่อได้ยันมา
ลงสุดๆไง
อ่ะนี่นะครับ
ถ้ามากกว่านี้ก็
อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถอดลูกสูบออกมาแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลูกสูบนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว จะปลดถอดเปลี่ยนฝาข้างนะครับ เปลี่ยนฝาข้างใหม่นะครับ อ่า เป็นควงหน้านะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตถอดอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะมาดูสปริงกันนะครับ ว่าทำไมมันแข็งจังนะครับ ว่าดูที่สเต็ปก่อนการเกาะสปริงเกาะสไตล์ไหนนะครับ
เปิดพกอบ
หายดิ เอาขึ้นระวังวันนี้ ลองเร่งดิ เอาให้ทีละสเต็ป โอ้
ก็เหมือน step เดียวเหรอ
อืม
มันนิดเดียวเอง
อืมเดี๋ยวถอดออกตัวนึง
เอามาแล้ว
เอาตัวเติมเดิมเข้า
หายข้องใจก็ทุกคน
ลูกเบี้ยวเป็นตัวโอหรือตัวตัวที
ตัวที
ตัวทีด้วย
อืม
จะได้หายข้องใจเหมือนกัน
อ่ะโอเคนะครับ
อ่ะนะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ก็เดี๋ยวก็ให้เจ้าของเอาไปลองนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอ่า ชุดไล่ข้างนะครับ อ่าของผมนะครับ ก็เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นมือหมุนหน้านะครับก็คือเปลี่ยนเฟืองตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนลูกเบี้ยวออกนะครับนี่นะครับเบี้ยวตัวทีนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝาข้างหมุนหน้าเฟืองมือหมุนอีกตัวหนึ่ง นะครับนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับจุดตะปงสปริงนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นของผมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ลูกเบี้ยวแต่งของผมนะครับที่บอกนะครับ อ่าเราเป็นตัว โอ นะครับ อ่าแล้วก็จะประกอบเลยนะครับก็ฝาข้างก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ บางทีหลายคนนะครับสังเกตดูนะครับบางทีเนี่ยมันจะมีอ่าชุดเม็ดลูกปืนข้างในนี้ แล้วก็กิ๊บล็อกเนี่ยนะครับ สปริง บางคนลืมใส่นะครับลืมถอดจากของเดิม ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าทำเราไม่ ไม่ใส่ไปเลยนี่ น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ อ่า โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับก็ สำหรับเครื่องนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ เอาหมุนควงดูก่อนดิ มา เอาขึ้นแล้วนะครับปั๊มเขียวแล้วนะครับเอา จับดิจับให้แน่นดิเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้ เดี๋ยวช่างต๋องลองกำลังหน่อยดิ เหยียบเหยียบแท่นด้วยเหยียบแท่นด้วย ฮ่า โอ้ ไม่ถือว่าสู้ดีนะครับ นี่อย่างนี้ขนาดรอบต่ำๆนะครับ อ่าอันนี้คือชุดไล่ข้างนะครับที่ผมใส่ไปนะครับ เราเราเบาหน่อยได้ไหม อย่าลืมดูไอ้ฝาข้างด้วยว่าจูนจะไม่ได้ขันอะไรนะฝาข้างอ่ะลองใหม่ดิ โอเคนะครับรอบถือว่าใช้ได้สู้ดีนะครับ
อ่ะโอเค ต่อเดี๋ยวเอาไอ้นุ้ยมาใส่คันที่ล็อกหมุนนะ อ่ะวันนี้ลูกค้ามาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ